สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวแฟนเพจและชาว YouTube ของเสรีไทยนะคะ วันนี้มาเจอกับเนเน่คนเดิมอีกเช่นเคยนะคะ และขอบอกก่อนเลยนะคะ ว่าวันนี้เป็นคิวของ Honda Accord เป็นรถรุ่นใหญ่รถซีดานที่ได้รับความนิยมมาก ๆ เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นคู่แข่งกับ Toyota Camry แต่ขอบอกก่อนว่าออปชั่นของรถ Accord คันนี้นะคะ ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าใครนะคะ ไม่ว่าจะมาด้วยเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกที่ทันสมัยนะคะ ภายในดูโฉบเฉี่ยว ดูเท่ดูสปอร์ตนะคะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่ารถคันนี้มีข้อดีอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมกันเลยค่ะ สำหรับด้านหน้าของ Honda Accord ตัวนี้นะคะ ก็คงคอนเซปต์เดิมเลยนะคะ มาด้วยความสปอร์ตยิ่งขึ้นนะคะ ไฟโฉบเฉี่ยวนะคะ และมีกระจังหน้านะคะที่เป็นโครเมียม ซึ่งตัวโลโก้เนี่ยจะเห็นเด่นชัดมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของช่องระบายอากาศ ก็จะเป็นในตัวของโครเมียม 2 ขีดด้วยกันนะคะ ด้านล่างเหมือนกันนะคะ ด้านล่างจะเป็นช่องระบายอากาศเป็นแบบรังผึ้งแล้วก็ตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ ถือว่าตกแต่งมาลงตัวนะคะ ดูสปอร์ตยิ่งขึ้น เดี๋ยวน้องเนเปิดให้ดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ว่าจะมีอะไรโดดเด่นบ้าง ปึ๊บเปิดขึ้นมาเลยนะคะ ตรงห้องเครื่องตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.4 EL นั่นเองนะคะ ซึ่งง่ายๆเลยของเราไม่มีรถติดแก๊ส ไม่มีรถชนหนักน้ำท่วมนะคะ สามารถตรวจเจอได้เลยนะคะ คานก็เป็นคานเดิมๆนะคะ พี่ขา คานเดิมๆน็อตเดิมๆอาร์สีเม็ดแต้มสีเดิมๆนะคะ คุณสังเกตดูง่าย ๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ารถมีการชนมาหรือว่ามีการเฉี่ยวมานะคะ ตัวน็อตต่างๆนะคะ ก็จะมีรอยแกะรอยงัดนะคะ แต่ของเราเนี่ยมั่นใจได้เลยนะคะ และตรงฝากระโปรงนะคะ ก็สามารถเคาะได้ดูได้เหมือนกันนะคะ สามารถแกะซิลิโคนและกดได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้เล็บกดไปแล้วมันนิ่มแบบนี้นะคะ ก็คือซิลิโคนจากโรงงานนะคะของเราไม่มีชนมาขอย้ำเลยนะคะ แผ่นเพจมอก.ติดไว้เหมือนเดิมเลยนะคะ พี่ขาแล้วที่สำคัญนะคะ ก่อนออกรถนะคะ เราจะตรวจเช็คเครื่องยนต์และเกียร์ให้ลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้รับประกันในส่วนของเครื่องยนต์และเกียร์ไปให้ด้วยเลยนะคะหม้อแบตเตอรี่นะคะ ก็ตรวจเช็คเป็นอย่างดี ถ่ายน้ำมันเครื่องไปเลยนะคะ 20,000 กิโลเราให้ลูกค้ากันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะที่ชอบของ สไตล์ตกแต่งของ Honda Accord นะคะ มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ทันสมัยดูสปอร์ตนะคะ และยังมีไฟหน้าที่โฉบเฉี่ยวนะคะ เวลาเราเปิดไฟด้านหน้านะคะ สามารถช่วยส่องสว่างในตอนกลางคืน และจะทำให้รถดูเด่นและดูสวยมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนด้านข้างเลยนะคะของเราก็มาเคาะดูได้นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ แล้วก็ในส่วนของล้อนะคะ ตัวนี้จะออกแบบมาโอ้โห ขอบยางสวยมากเลยนะคะ ตัวนี้เป็นยางใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ปี 2019 เป็นยางของมิชลินนะคะ ซึ่งข้อดีของยางมิชลินเนี่ยเขาแข็งแกร่งแล้วยางมันจะหนึบมากๆเลยนะคะอันนี้คือชอบนะคะ ขอบยางนะคะ คุณลูกค้าขา 235/45 ZR18 นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ เรียกได้ว่าหนึบกับช่วงล่างนะคะ ก็เหมือนรองเท้าที่ดีให้กับเรานั่นเองนะคะ มากันเรื่อยๆเลยนะคะ ตรงกระจกมองข้างนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวเหมือนกันนะคะ ช่วยเวลาเราขับรถไปขับรถมานะคะ ตอนกลางคืนไฟเลี้ยวจะเห็นเด่นชัดมากเลยนะคะ แล้วก็ยังตกแต่งในส่วนของขอบโครเมียมต่างๆนะคะ คาดด้านบนนะคะ แล้วก็ด้านล่าง มือจับมือดึงนะคะ ก็เป็นในส่วนของโครเมียมเหมือนกันนะคะ สำหรับ Honda Accord ตัวนี้นะคะ แค่เรายืนอยู่ใกล้ๆนะคะพี่ขาแล้วก็ไม่ต้องปลดล็อกด้วยกุญแจนะคะ ใส่กุญแจไว้ในกระเป๋าเลยนะคะ แค่นี้ ประตูของเรานะคะ ก็สามารถปลดล็อกให้เรานะคะ สามารถเปิดได้เลยนะคะ ไม่ต้องกดปุ่มตรงนี้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะล็อกรถนะคะ ก็แค่กดปุ่ม เห็นไหม มันจะล็อกเลย ล็อกให้เราเลยนะคะ ง่ายๆเลยนะคะสำหรับการใช้ชีวิตแบบลงตัวด้วย Honda Accord ตัวนี้ค่ะ มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างเลยนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ซ้ายขวาสามารถใช้งานได้ปกตินะคะ ด้านหลังก็มาเคาะได้นะคะของเรา และตัวนี้นะคะ คาดมาด้วยโครเมียมเหมือนกัน เขาจะเล่นตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ เพื่อให้รถมันดูมี volume และมีสไตล์ ดูสปอร์ต ดูเฉียบมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้านหลังนี้นะคะสามารถกดผ่านกุญแจรีโมทได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้สามารถเป็นกุญแจอัจฉริยะได้ครบทุกคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสตาร์ทรถหรือว่ายืนใกล้รถก็สามารถปลดล็อกได้นะคะ เดี๋ยวน้องเนสาธิตการเปิดฝากระโปรงหลังให้ดูนะคะ แค่กดค้างตัวฝากระโปรงหลังตัวนี้นะคะ นี่ ฝากระโปรงหลังก็จะเปิดขึ้นมานะคะ หรือว่าไม่ได้หยิบกุญแจมานะคะ ก็สามารถเปิดจากตรงนี้ได้เลยนะคะ มันจะเป็นปุ่มกดให้อยู่นะคะ คุณพี่ขาแล้วก็จะมีบอกในส่วนของสติกเกอร์นะคะ ว่ากดตรงนี้ได้เลยนะคะ เปิดมาดูในส่วนของห้องเก็บของด้านหลังกันบ้างนะคะ ตัวนี้โอ้โห กว้างมากแล้วลึกมากเลยนะคะ ดูความยาวของแขนนะคะ ไปไม่ถึงด้านในเลยนะคะ ตัวด้านในตัวนี้เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของข้างในนะคะ จะบอกว่ามันเปิดมาแล้วสามารถหยิบของเอื้อมของได้หมดเลยนะคะอ่ะ ขออนุญาตเปิดช่องอะไหล่ด้านล่างให้ดูนะคะล้อสแปร์นะคะ ก็เป็นล้อเหมือนที่น้องเนบอกเมื่อกี้นะคะ เป็นยางอะไหล่เดิมๆจากโรงงาน อุปกรณ์มีครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบล็อกขันล้อหรือว่าประแจต่างๆนะคะ มีให้กันครบเลย แล้วก็ซิลิโคนเดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะคะ ของเราไม่ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือติดแก๊สมาแน่นอนนะคะพี่ มาดูในส่วนของแผงประตูคันนี้กันบ้างนะคะ ตกแต่งมาด้วยลวดลายที่เป็น ลงตัวนะคะสปอร์ตเป็นสีเบจนะคะ แล้วตัดกับไม้สีน้ำตาลนั่นเองนะคะ ส่วนปุ่ม 3 ปุ่มนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ระดับที่1นะคะ เป็นการปรับเบาะหรือว่าระดับที่2นะคะ ก็อยากปรับแบบไหนได้เลย แต่ส่วนระดับนี้นะคะ เป็นการเซตของการนั่งของเรานะคะ ว่าเรานั่งในตำแหน่งไหน ปรับเบาะเซตเบาะได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็สามารถพับกระจกได้ ปรับกระจกซ้ายขวานะคะ หรือบนล่างหน้าหลังได้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของกระจกออโต้ฝั่งคนขับนั่นเองนะคะ คุณลูกค้าค่ะบอกเลยว่าชีวิตที่ลงตัวต้องเลือก Honda Accord คันนี้ค่ะ มาในส่วนของพวงมาลัยกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะมาด้วยแบบพวงมาลัย4ก้านนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มควบคุมต่างๆนะคะ ปุ่ม control สามารถปรับได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรับสายวางสายนะคะ และตัวนี้นะคะไม่ต้องเอื้อมไปกดตรงหน้าจอกลางๆนะคะ สามารถเพิ่มความปลอดภัยให้เราในการขับขี่อีกด้วยนะคะ และก็ยังมาในส่วนของเลขไมล์นะคะ ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 140,000นะคะ คุณลูกค้าค่ะกับปี 2016 จดทะเบียน 2017 น้องเนว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงในส่วนของ หน้าจอแสงต่างๆนะคะ ก็สามารถถนอมสายตาเราได้ดีในการขับขี่รถในตอนกลางคืนด้วยนะคะ ด้านหลังของพวงมาลัยนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าสังเกตดีๆนะคะ จะมีปุ่มบวกลบนะคะ ก็คือปุ่ม Paddle Shift นั่นเองนะคะ คุณลูกค้าคะแล้วตรงนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของปุ่มนะคะ สามารถปรับดูทิศทางนะคะ ในระยะขับขี่ตอนด้านซ้ายของเราได้เลยนะคะ เวลาเรากดปุ่มนี้นะคะ มันก็จะไปแสดงผลในหน้าจอกลางของเรานะคะ ว่ามีรถขับขี่มาไหมหรือว่ามีอะไรกีดขวางอยู่ไหมนะคะ ด้านล่างสามารถดูได้เลยนะคะ ส่วนหน้าจอนะคะของเราจะเป็นแบบทัชสกรีนเลยนะคะ ลูกค้าสามารถปรับโหมดเลือกโหมดได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปรับปุ่มเมนูต่างๆนะคะ สามารถเล่นได้หมดเลยนะคะ คุณลูกค้าคะเชื่อมต่อบลูทูธกับทางหน้าจอได้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ เวลาเรา ใส่เกียร์ถอยหลังนะคะ ก็จะขึ้นแสดงผลตรงหน้าจอกลางเหมือนกันนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนทิศทางได้นะคะ อันนี้คือทิศทางที่1นะคะ แล้วแต่ความสะดวกของลูกค้าเลยนะคะ อันนี้คือทิศทางที่2นะคะ ส่วนอันนี้จะเห็นในรูปแบบที่ใกล้ๆนั่นเองนะคะ ว่าด้านล่างมีอะไรหรือเปล่านะคะ ก็สามารถปรับโหมดเลือกโหมดได้เลยนะคะ อันนี้เพิ่มความสะดวกให้กับคุณลูกค้าได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ยังมาในส่วนของปุ่มไฟฉุกเฉินนะคะ อันนี้คือเด่นชัดมากเลยนะคะ แล้วก็ลงมาในส่วนของแผงควบคุมแอร์นะคะ ก็จะสัมผัสได้ง่ายเลยนะคะ ไม่ต้องเอื้อมไปไกลๆนะคะ อยู่ในระยะที่เราสามารถเอื้อมมือถึงนะคะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะชาร์จแบต USB ได้หมดเลยนะคะ เสียบโทรศัพท์ใส่ช่องโทรศัพท์ได้เหมือนกันหรือว่าเก็บของนะคะเขามีเก๊ะมาให้หลายรูปแบบเลยนะคะ ตัวนี้เป็นที่จุดบุหรี่นะคะ แต่ลูกค้าสามารถถอดตัวที่จุดบุหรี่ออกแล้ว ก็เอาตัวแปลงนะคะ สามารถมาเสียบสาย USB ได้เหมือนกันเลยนะคะ มาในส่วนของเกียร์กันบ้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลากยาวลงมาเลยนะคะ ขับขี่ง่าย ปุ่มตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าขาจะเป็นม่านด้านหลังที่ดีให้กับเรานั่นเองนะคะ เวลาเราจอดรถร้อนๆนะคะ ก็สามารถกดปุ่มม่านด้านหลังให้ขึ้นมาได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช้ม่านด้านหลังนะคะ ก็แค่กดปุ่มเดียวเหมือนกันค่ะ ม่านก็จะลดลงมาช่องเก็บของช่องวางของเขาใส่มาให้เยอะมากนะคะสำหรับ Honda Accord ตัวนี้และกว้างมากเลยนะคะ ยังมาในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ คุณสังเกตไหมคะว่าโอ้โห accessory ของเขาเยอะมากให้มาเยอะจริงๆนะคะสำหรับรถซีดานรุ่นหรูแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็เป็น power outlet สามารถชาร์จแบตได้เหมือนกันนะคะ นี่เปิดมาให้ด้วยกัน 3 ช่อง หรือว่าจะเสียบสาย USB ได้หมดเลยนะคะ เสียบแล้ววางโทรศัพท์ไว้ในนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ตัวนี้นะคะ โอ้โห สภาพ 90-95% ยังใหม่มากๆเลยนะคะ คุณลูกค้าขาที่บังแดดด้านบนนะคะ เปิดมานะคะ ก็จะมีไฟ พอเราเปิดมาปุ๊บไฟก็จะขึ้นมาเลยนะคะ ทั้งสองคนขับแล้วก็ของผู้โดยสารด้านข้างเหมือนกันนะคะ ยังมีในส่วนของช่องเก็บแว่นนะคะ แล้วก็ไฟนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ซ้ายฝา มาดูในส่วนของเบาะกันบ้างนะคะ เบาะตัวนี้เป็นเบาะสีเบจนะคะ แล้วที่สำคัญเป็นเบาะหนังช่วยทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ ไม่ว่าอะไรเลอะหรือว่าอะไรเปื้อนนะคะ ก็สามารถเช็ดออกด้วยผ้าชุบน้ำได้เลยนะคะ และยังมาในส่วนของเบาะนะคะ เราผู้ขับนะคะก็สามารถปรับให้ในระดับที่คนด้านข้างต้องการได้เลยนะคะ หรือว่าจะมาหน้าไปหลังนะคะ ได้หมดเลย เอนเบาะนะคะ หรือว่าให้เบาะมันลุกขึ้นตั้งนะคะ ก็สามารถปรับได้หมดเลยนะคะ ส่วนเบาะของคนขับนะคะ ก็สามารถปรับทิศทางได้เหมือนกันนะคะ นี่เลยนะคะ สามารถปรับทิศทางนะคะ ด้านล่างตรงนี้นั่นเองนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสังเกตได้ง่ายตรงนี้มันก็จะสั่นนะคะ สามารถปรับได้เลยนะคะ แล้วก็ยังมาในส่วนของอีกปุ่มนึงนะคะ ปรับขึ้นลงนะคะ นี่อยากได้ระดับไหนนะคะ นั่ง ระดับไหนปรับได้เลยนะคะ แล้วตัวนี้นะคะสามารถ ด้านหลังหรือว่าไปหน้านะคะ เลือกได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาอยากนั่งแบบสบายตาเวลาเราขับรถนะคะ ก็สามารถเลือกได้เหมือนกันนะคะ มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ ตัวนี้ก็ขึ้นมาก็เจอไฟเลยนะคะ สามารถปรับได้เหมือนกันนะคะ คนขับก็ขับไปเราอยากอ่านหนังสือตอนไหนก็สามารถหยิบขึ้นมาอ่านได้ หรือว่าหาของไม่เจอนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นม่านด้านข้างนะคะ เพื่อกันแสง UV ต่างๆ ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เวลาเรานั่งนะคะ ไม่อึดอัดเลยนะคะ ขอบอกว่าไม่อึดอัดตรงเฮดรูมนะคะ ก็กว้างมาก ตรงขานะคะ โอ้โห สามารถนอนแล้วยืดได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาชอบมาก แล้วยังมาในส่วนของแอร์ด้านหลังให้อีกด้วยนะคะ ปรับทิศทางบนล่างซ้ายขวาได้หมดเลยนะคะ หรือว่าจะปรับให้มันเพิ่มขึ้นนะคะ ก็สามารถปรับได้เหมือนกันเลยนะคะอ่ะยังมาในส่วนของ นี่เลยนะคะ ที่พักแขนของเรานะคะ ตัวนี้สามารถ วางแก้วน้ำได้ถึง 2 ช่องเลยนะคะ ก็เวลาเดินทางไกลนะคะ ไปไหนเป็นครอบครัวหรือว่าแก๊งเพื่อนนะคะ ก็สะดวกสบายให้กับตัวเราเลยนะคะ ด้านหลังอย่างที่น้องเนบอกเลยนะคะ สามารถเปิดออกมาได้แล้ว ล้วงเข้าไปเก็บของได้หมดเลยนะคะ ไม่ต้องจอดรถนะคะ เวลาเราขับรถในที่เสี่ยงๆนะคะ ก็อยากได้อะไรก็แค่เอื้อมแขนลงไปนะคะ อันนี้สะดวกสบายมากเลยนะคะ เบาะเหมือนกันนะคะ ก็จะมีหมอนรองคอให้ 3 ลูกนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าให้ปลอดภัยนะคะ เบลต์มันมี3อันนะคะ ด้านหลังก็สามารถนั่งได้ 3 คนนะคะ ไม่อึดอัดเลยนะคะ ส่วนตัวถือว่าชอบรถคันนี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าออปชันเขาใส่มาให้เยอะมากๆเลย เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆคะบอกเลยว่ารถคันนี้ถ้าเกิดว่าคุณได้เป็นเจ้าของเนี่ยคุณจะรู้สึกแบบโอ้ถึงความปลอดภัยและความเรียบหรูดูดีมีสไตล์นะคะงั้นน้องเนขอมาย้ำสเปคคันนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Honda Accord 2.4 EL นะคะ ปี 2016 จดทะเบียน 2017 นะคะ กับเลขไมล์ประมาณ 140,000นั่นเองนะคะ แล้วก็ราคาคันนี้อยู่แค่ 869,000 บาทเท่านั้นนะคะ สีเดิมๆจากโรงงานนะคะของเราย้ำเลยนะคะ ทุกคลิปว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ และถ้าเกิดว่าลูกค้าดูคลิปนี้อยู่สนใจนะคะ รีบติดต่อกลับเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0611758877 นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าถูกใจนะคะ คลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้น้องเนด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ว่าน้องเนจะหยิบรถรุ่นไหนมารีวิวนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามแล้วโทรมาจองได้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ